ในช่วงหูผึ่งท้าชิมนะคะ วันนี้เราจะรวบรวมร้านดังทุกระดับนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะทำตามได้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมจะพูดถึงรสชาติอาหาร แล้วก็บรรยากาศแน่นอนมันเป็นสิ่งของที่คู่กัน แต่บอกเลยนะคะว่าวันนี้นอกจากร้านที่เราจะนำเสนอรสชาติอร่อยแล้ว บรรยากาศดีแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะแปลกมากที่มันแปลกอะและแตกต่างนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับร้านร้านนี้เลยนะคะ Steaks The Ttent ค่ะสวัสดีค่
นี่สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
โห
สวัสดีครับ
ต้อนรับนิดนึงนะคะ เจ้าของร้านที่แหมหุ่นล่ำมาก
ล่ำบึกกันเลยทีเดียวนะคะ
นะคะ พี่เต็นนะคะพี่
ครับผม
พี่เตนพี่เตน
เต็น ร้านสเต็กเดอะเต็นนะถามนิดนึงว่าร้านของพี่มีอะไรแบบว่าเป็นจุดเด่นที่หลาย
ครับ
ๆ คนอาจจะยังไม่เคยได้ไป
ร้านเราเนี่ยผมจริงๆผมทำเหมือนกับเป็นฮับมาเพื่อมาเล่นกัน
ค่ะ
คือในร้านก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ผมเองเล่นด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ทั้งดำน้ำข
ฮะ
ี่จักรยาน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนี่คือกิจกรรมในร้านหรือของพี่คะ
ยิงธนู ของผม
อ๋อของพี่กิจกรรมพี่
คือเล่นกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อ๋ออ่ะ
ใช่ครับแต่
อ่า
ดำ
ว่าถ้าอย่างในร้านเนี่ย เราด้วยความที่เรายิงธนูกันทั้งสามคนพ่อแม่ลูก
ค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยให้ลูกค้ายิงธนูได้ด้วยยิงธนูให้ลูกค้ายิง
โห
โอ
เหรอ
้
ครับ
ยิงธนูแล้วไปยิงตรงไหนคะ
ตรงไหนคะของร้าน
ยิงหน้าร้านเลยครับ
หน้า
หน้าร้าน
คือหน้าร้านเนี่ยจะมีสเปซประมาณหนึ่ง
ร้าน
อ๋อ
ถ้าอย่างดูในรูปเนี่ยจะเป็นธนูจริงซึ่งเป็นธนูแข่งนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าธนูที่เราให้ลูกค้ายิงจะเป็นธนูเพนบอล
อ๋อ
เคยมีลูกค้าพลาดยิงแล้วข้ามไปบ้านฝั่งตรงข้ามไหมคะเพราะดูจากแล้วเนี่ยดิฉันดูทรงแล้วฉันหวาดกลัวมากเลยค่ะ
คือยิงเป็นลูกกระสุนเพนบอล
คือพี่
ลูกค้าไม่พลาดครับผมเนี่ยพลาด
กลัวฮะ
<laughs>
ไป
เออแต่ก็
อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
แต่มันเป็นกิจกรรมที่ตอนแรกเราเข้าใจว่ายิงธนูแบบว่า
เออนะ
แบบขำๆอ่ะ
อ๋อ
จริงจังมาก แล้วมีของในตกแต่งนี่คืออะไรคะ จักรยาน
ครับก็ทั้งจักรยานกับธนูจะเยอะกว่า
เหรอคะของพี่เต้นหมดเลย
โอ้ ที่ร้านอยู่แล้ว
ครับธนูจะเป็นสามคนครับพ่อแม่ลูก
ก็มาตกแต่ง
อ๋
คนละคัน
โอ้โห อันนี้พูดถึงกิจกรรมที่บอกว่าที่มีให้ลูกค้าเล่นแล้วตัวเองก็เล่นอยู่แล้วด้วยแต่วันนี้
อ ค่ะ
นอกจากร้านนะคะดูดีแล้ว
เมนู ค่ะ
เมนูวันนี้ที่จะนำเสนอค่ะเป็นอะไรคะวันนี้
วันนี้เป็นผักขมอบชีสครับ
ผักโขมอบชีส
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วยังไงล่ะ
เดี๋ยวก่อน แต่ว่าที่อยู่ด้านหน้าเราคือมีหลายอย่างมาก วันนี้คือจะเสนอวิธีการทำเมนูผักโขมอบชีส แต่ที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่สไตล์อาหารจะเป็นอาหารแบบไหนบ้างคะ
อืม
จะเป็นสเต็กครับ
สเต็ก
จะเป็นสเต็กม
อืม
มีสปาเกตตี้ด้วย
ี สปาเกตตี้มีสลัด
อืม
เบอร์เกอร์แล้วก็ถ้าของหวานก็จะเป็นพวกเครปไอติม
แล้วก็มี ค่ะ
อื
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ผักโขมอบชีสนะคะ
ม
อยากเห็นว่าวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ในการจะทำเมนูนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเริ่มกันที่วัตถุดิบก่อน
อ่า วัตถุดิบ
ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบนี่
วัตถุดิบ ก็ แน่นอนเลยคือผักโขม
ค่ะ ผักโขม
นะครับอย่างอันเนี้ยผมใช้ ให้มันดูทำง่ายๆคือผักโขมที่
ที่ฟรีซมาแล้ว
ฟรีซมาแล้วนะครับ
ค่ะอืม
จะง่ายกว่า แล้วก็ชีสผมใช้ชีสสองอย่างก็เป็นมอสซาเรลล่ากับ
ค่ะ
อ่า
กับ เชดดาร์
อ๋อ
เออ
คือทำไมต้องเป็นมอสซาเรลล่าหรือว่าเชดดาร์ด้วยคะ
เชดดาร์เนี่ยมันจะมีรสเค็มนิดนึงส่วนมอสซาเรล
ค่ะ
อืม
ล่าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจืดแต่มันยืด
อ
อื
ซึ่ง
ื ม
ม
คนจะติดกับความยืดของชีสไอ้มอสซาเรลล่าอย่าง
ที่มันรู้สึกว่ามันจะได้ feel ในการทานอ๋อนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็พริกไทยดำเกลือ
ค่ะ อืม
แล้วก็พริกไทยดำเม็ด
ค่ะ
มาบุพอแตก
อ๋อ พอแตกนะคะทุก
อ๋อ
ครับ
อย่างก็ใส่รวมกันไปเลย
ใช่ครับก็คลุกรวมกันไป
แล้วก็ เข้าไปในเป็นเตาอบหรือเป็นไมโครเวฟคะ
อันนี้เนี่ยผมทำให้มันดูง่ายกับการที่เราจะไปทำเองที่บ้าน
อ่าใช่ใช่จริงจริง
อ่า
ครับก็คือใช้ไมโครเวฟได้เลย
จริงจริงจริงค่ะ
ได้
อ๋อ
เอา
เลย
ผักโขม freeze เนี่ย
ค่ะ
ใส่ในไมโครเวฟประมาณสัก4นาที
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เอามาล้างน้ำนิดหนึ่งเพื่อให้มัน เขาเรียกว่าอะไร
ให้มัน
ให้มันหาย
ให้มันหายแข็งให้
อ่
แข็ง
มาจากที่ freeze ไว้อะเนาะ
า
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ใส่เลยคะเนี่ย
ใส่เกลือกับพริกไทยครับ
ค่ะ
อ๋อก็
ก็
อืม
กะเอาตามใครชอบเค็มมากเค็มน้อยอ่ะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ใส่ชีสผมก็ใส่รวมไปทั้งสองอย่างครับ
อ๋อ ค่ะ ทางมอสซาเรลล่าค่ะ
โอ
นี่แล้วก็เชดดาร์แล้ว
้
แล้วก็คลุกกันไป
ก็คลุก นี่ได้ feel มากค่ะพี่คลุกแบบว่า
โอ้โหชอบค่ะ
<laughs> อย่างนี้แหละมันนัวของจริงนะ
เนี่ยแหละมันต้องอย่างนี้ค่ะมันสามารถใช้ทำตามได้จริงๆไงอย่างเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนก็อยู่คอนโดเยอะไงแล้วก็
เออ นี่
ครับ
ไมโครเวฟก็ใช้กันเยอะนะ
นะ
แล้วก็มาใส่ที่นี่ปุ๊บ
ครับพอใส่คือผมจะใส่
โห
ผักโขมไปส่วนหนึ่งแล้วใส่ชีสก่อน
อ๋อ โอ้
เพื่อให้
ชีส
โอ้โหชีส
ในนั้นเนี่ยมันจะมีชีสอยู่
แน่นมากค่ะ
แน่นอะแน่นมากอะมันเลิศอะ
<laughs> จริงๆนะคือ
อ๋อใส่เป็นชั้นๆไงเขาใส่เป็นชั้นไง
ครับ
อ๋อมันเป็นเทคนิคเหรอคะพี่ที่ใส่เป็นชั้นๆหรือว่ามันทำให้
มันทำให้มีชีสอยู่ข้างในด้วยในระหว่างผักนอกจากที่เราคลุกไปแล้วก็ยังมีชีสอยู่ตรงกลางอีก
เป็นยังไงคะ ค่ะ อืม คือทั้งที่คลุกแล้วก็ยังมาแบ่งเป็นชั้นใส่เพิ่มเข้าไปอีกแล้ว
ใช่ครับ
โอ
พอทำเป็นชั้นชั้นชั้นปุ๊บเห็นไหมบอกแล้วมีหลายชั้นจริงแล้วก็เอาชีสโปะเข้าไปอีกตรงข้างบนแล้วอบกี่
้ อ่ะถึงขั้นตอนการอบแล้ว
พอตอนหลังเนี่ยอบอยู่ประมาณสัก2-3
นาทีคะ
นาทีครับ
มา
2 ถึง 3 นาทีแล้วใช้อุณหภูมิคือมันต้องเป็นแบบ
ผมเปิดสุดประมาณ700มั้งครับ700 วัตต์ผมไม่แน่ใจ
เปิดสุด 700ถึง 800ประมาณเนี้ย
แล้ว
ครับ
นะคะ
พี่ทำอะไรคะเมื่อกี้นี้
เออ
เมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้ใช้เป็นทอชครับเป่าเพื่อให้หน้ามันก็จะ
เป็น ค่ะ
ให้ดูไม่ไหม้
ไหม้นิดนึง
ดูงามๆไง
เพราะว่าถ้ามันออกมาเป็นไมโครเวฟเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับเตาอบ
ค่ะ
คือกับหลายๆที่ที่เป็นเตาอบเฮ้ยหน้ามันไหม้นิดนึง
มันจะต้องมีแบบว่า
มันจะมีรอยเกรียม
มีความเกรียมให้รู้สึกว่า
แล้วพอเราเผาหลังจากที่เราโรยพริกไทยบดลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะมีกลิ่นพริกไทย
หอมโชยขึ้นมาด้วย
ไม่ไหม้ขึ้นมา
โอ
ใช่ครับ
หรอแล้วตอนนี้ค่ะผักโขมอบชีสจาก
้ตายตายตาย
Steak The Tent อยู่กับเราแล้วค่ะขออนุญาตชมนิดนึง
โอ้โห หืมเป็นไง
หอมหอมค่ะ
ไม่ต้องกินไหมดมกันอย่างเดียวเลยเนี่ยเออ
หอม <laughs> แค่ดมก็รู้สึกฟินแล้วแต่ว่าขออนุญาตนะคะ
ฟินแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่เต้นโอ้โห
ชิม
เอาเลยครับ
คือแบบว่าจะต้องแบบว่าคือเป็นคนที่ชอบผักโขมมากถามนิดนึงแล้วเรื่องผักโขมเนี่ยเวลาคือไปเลือกซื้อเนี่ยคือใช้แบบสดได้ไหมหรือว่าใช้เป็นแบบฟรีซจะ
เลย
แบบสดก็ได้ครับแต่ว่าผมว่าด้วยชีวิตสมัยใหม่เป็นฟรีซก็ค่อนข้างง่าย
ง่ายกว่า โอ้โห ดูสิคะมันยืดนะคะ
ง่าย ชีสเน้นๆจริงๆค่ะแล้วเราก็เห็นนะมันเป็น texture ของแบบว่าวิธีการอย่างที่บอกบางทีไม่มีเตาอบนะ
มันหอมมากค่ะคุณผู้ชม
โห
จะบอกว่า
ดูสิ
เมนูที่ร้าน
อืม
เจ๊ชิมเถอะชิมเถอะ
อย่ากลัวอ้วนครับ
อืม
เพราะว่าของอร่อยนะคะคุณผู้ชมทั้งนั้นเลยจริงๆแล้วก็ขออนุญาตนะค
อืม อืม โห
เอ๊ะบางทีกล้องก็ไม่ต้องจับแรงขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ย อืมไง
ชีสของเขาเนาะ
ติดค่ะ <laughs> ชี้ของเนี่ยเออโอเค
ติดอยู่ใช่ไหมคะ ชีสเยอะมากอ่ะแล้วชีสของเขานะเค็มๆมันๆแบบว่าก็จืดๆ
อืม
เพราะมัน
หวานๆผสมกันอ่ะ
คือเชดดาร์กับมอสซาเรลล่า
กับมอสซาเรลล่า
อืม
รวมกัน
นัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากผักโขมอบชีสวันนี้ที่มานำเสนอแล้วค่ะอยากให้พี่พูดถึงเมนูอื่นๆที่แนะนำรวมไปถึงวันนี้ที่มาด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อืม
อย่างจานนั้นเป็น pork chop ครับเป็นสันนอกหมูติดกระดูก
ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้โหแล้วก็
แล้วก็ ribeye ครับ
ค่ะ
ribeye ก็จะเป็นเนื้อ มีมันแทรก
ค่ะ
นะคะเนื้อมันแทรกด้วยนะคะ
ซึ่งกับผมว่ามันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดส่วนหนึ่ง
เป็นคนที่เลือกกินไงเพราะฉะนั้นเวลาชอบกินอะไรก็อยากให้ลูกค้าทานแบบนั้นไงอ๋อ
ดูหุ่นพี่เขาสิคะ
ดูสิคะแน่นซะขนาดนี้นะ
แล้ว
<laughs>
คะ
ก็อันนี้เป็นคาโบนาร่าสปาเกตตี้ครับ
อันนี้นะคะ ค่ะ
คาโบนาร่าจริงๆเนี่ยต้องอย่างนี้นะห้ามแบบเป็นครีมขาวๆไม่ได้เลยนะต้องเป็นอย่างเงี้ยอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
แล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ครับ
อืมโหฟังแล้ว
นี่ เมนูทั้งหมดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากให้ไปลองด้วยตัวเองค่ะร้านอยู่ที่ตรงไหนยังไงคะ
อืม
ร้านอยู่ซอย15ในเมืองทองธานีครับ
ค่ะ นี่เบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดไปไม่ถูกคุณผู้ชมขึ้นหน้าจอแล้วนะคะรีบถ่ายไว้และถ้าเกิดว่าได้ดูรายการหูผึ่งยามเช้ากับเราโปรโมชั่นให้แฟนคลับนิดนึงค่ะ
อ่า โปรโมชั่น
ก็ถ้ามา จากรายการหูผึ่งยามเช้าเนี่ยสั่งสเต็ก1จานไม่ว่าจะเป็นสเต็กอะไรก็ได้นะครับหมูปลาเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้เลือกฟรีอีก1จานเป็นผักโขมอบชีสกับ
ฮะ
หรือเป็นผักโขมอบชีสหรือเครปผลไม้
หรือ โอ้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อนี่
ครับ
ค่ะจะเป็นของหวานก็ได้หรือจะเป็นผักโขมอบชีสแต่อยากให้ชิมผักโขมอบชีส
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
อ่ะ
สำหรับแฟนคลับของรายการหูผึ่งยามเช้านะคะอ่ะวันนี้แหมครบถ้วนจริงๆเลยอิ่มด้วยหอมด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะดอกไม้สวยๆนะคะจากมิสลิลลี่ค่ะส่งตรงจากกรุงเทพทุกเช่าทั่วไทยค่ะ
วันนี้คลิปปิดท้ายของเราค่ะสนุกจังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเจ้าของร้านสุดหล่อล่ำบึ้งของเราคนนี้ <laughs> พี่เต๋นขอบคุณ
เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
สวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
นี่นะ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราทั้ง3คนลาไปก่อนแล้วพร้อมกับทีมข่าวทุกคนพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรในช่วงหูผึ่งท้าชิมติดตามชมกันเลยนะคะ
วันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
นี
ะ
่
อร่อย